เอาละที่นี่นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่พิรับขับข้าวข้าวแรกค่ะน้องด้าไปกันที่จังหวัดตรังก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาพร้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วค่ะสำหรับการเป็นเจ้าภาพประชุมรัฐมนตรี IMT-GT ครั้งที่ 31 แล้วก็การประชุมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องแผนงานพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ไทย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กันยายนนี้ค่ะ จากที่จังหวัดตรังนะคะ ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรี แผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ไทย หรือว่า IMT-GT ครั้งที่ 31 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กันยายนที่โรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ โดยการประชุม IMT-GT นะเป็นเวทีสำคัญในระดับอนุภูมิภาคที่เริ่มตั้งแต่ปี 2536 ค่ะ มีเป้าหมายเพื่อจะเร่งการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยรวมกันเน้นการส่งเสริมการค้าการลงทุน แล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในอนุภูมิภาค โดยช่วงเช้าเล็กว่าค่ะเขามีการประชุมฝ่ายเลขานุการระดับชาติ แผนงาน IMT-GT โดยผู้เข้าร่วมประชุมก็ประกอบด้วยเลขานุการระดับชาติ CIMT ธนาคารพัฒนาเอเชียค่ะ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายก็จะเป็นการประชุมสภาธุรกิจรวมแผนงาน IMT-GT โดยผู้เข้าร่วมประชุมก็ประกอบด้วยสภาธุรกิจเลขานุการระดับชาติ CIMT แล้วก็ในช่วงเย็นของวันที่ 2 กันยายนเขามีการเลี้ยงต้อนรับอย่างเป็นทางการสำหรับเจ้าหน้าที่อาวุโสมุขมนตรี แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด IMT-GT เนี่ยก็ถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างผู้แทนจาก 3 ประเทศค่ะ ก็คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ไทย โดยมีนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยรองผู้ว่าแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการร่วมงานเลี้ยงต้อนรับในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สำหรับในวันนี้นะคะก็คือ 3 กันยายน 2568 ค่ะ ก็จะมีการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสนะคะ ครั้งที่ 32 แผนงาน IMT-GT ค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุม ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่อาวุโสเลขานุการระดับชาติ คณะทำงานมุขมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัด สภาธุรกิจ เครือข่ายมหาวิทยาลัย CIMT ธนาคารพัฒนาเอเชีย และสำนักงานเลขาธิการอาเซียน จากนั้นนะคะในช่วงบ่ายก็จะเป็นการประชุมในระดับมุขมนตรี และก็ผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งที่ 22 แผนงาน IMT-GT ในวันที่4กันยายนนะคะหรือว่าตัวเช้า ก็จะมีการประชุมในระดับรัฐมนตรีครั้งที่ 31 IMT-GT และก็การเยี่ยมชมบูธนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และก็ภาคประชาสังคม รวมไปถึงวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดตรังด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนหน้ามื่นซี กลุ่มผ้ามัดย้อมอีโคปรินท์วังมรกตบาติก โต๊ะเมืองบาติกเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นอกจากการประชุมแล้วนะคะ คณะผู้เข้าร่วมค่ะ ก็จะได้ลงพื้นที่เพื่อศึกษาแรงงานที่ วนอุทยานบ่อน้ำร้อนกันตังอำเภอกันตัง และก็วิสาหกิจชุมชนนามื่นซีอำเภอนายงจังหวัดตรังอีกด้วย โดยจังหวัดตรังค่ะเขาก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มรูปแบบนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพในวันนี้ ซึ่งไม่เพียงเป็นการยกระดับบทบาทของจังหวัดบนเวทีนานาชาติค่ะ แต่ว่ายังเป็นการเปิดโอกาสในการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นการท่องเที่ยว แล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะการดึงดูดความสนใจจากพันธมิตรและก็โครงการสำคัญที่จะเข้ามาสนับสนุนการพัฒนาจังหวัดตรัง ให้ก้าวสู่การเป็นเมืองสีเขียวและก็เมืองท่องเที่ยวคุณภาพค่ะ
สำหรับการประชุม IMT-GT ครั้งที่ 31 นี้นะคะ ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญที่จังหวัดตรังเนี่ยจะได้แสดงศักยภาพด้านการจัดประชุมระดับนานาชาติ พร้อมทั้งเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความร่วมมือ แล้วก็แนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศในอนุภูมิภาคนะคะทางนี้ค่ะจังหวัดตรังเนี่ยก็ยืนยันความพร้อมแล้วก็มุ่งมั่นในการจัดประชุมครั้งนี้อย่างดีที่สุดค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานระดับสากลแล้วก็สร้างประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ